เคยเล่น Silent Hill f แล้วรู้สึกว่า frame rate มันยังไม่ลื่นไหมครับ วันนี้ผมจะมาปลุก FPS ให้พุ่งขึ้นแบบเห็นผลจริง ไม่ว่าจะใช้คอมสเปคใหม่หรือเก่า ก็ทำได้ตามสบายครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ModGame Station คลิปนี้เราจะมาสอนวิธี Boost FPS ให้กับเกม Silent Hill f ครับ ปรับใช้ได้ทั้งการ์ดจอ NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี ขั้นตอนง่ายๆ คอมเก่าก็ลื่นจาก สามสิบ ไป หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ FPS ได้สบาย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกเลยครับ เราจะใช้ mod ตัวนี้ครับ Optimax Performance จาก Nexus Mod ครับ mod ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม frame rate ลดอาการกระตุก และลดค่า latency ได้ดีทีเดียวเลยครับ นอกจากนี้ยังช่วยเวลาโหลดฉากให้เร็วขึ้น และลด noise ของ Effect Unreal Engine ได้ด้วยครับ ก็ทำการโหลด mod เลยครับ พอโหลด mod เสร็จแล้วแตกไฟล์ออกมาจะได้โฟลเดอร์นี้ออกมานะครับ ให้เข้ามาในโฟลเดอร์ ผมแนะนำให้เลือกเป็นโหมด Default นะครับ จะมี preset ให้เราเลือกอยู่ เจ็ด preset ด้วยกันนะครับ ให้เราเลือกสัก หนึ่ง preset ก่อนครับ อย่างผมจะเลือก Ultra Quality ครับ จากนั้นให้ก๊อปไฟล์ทั้งหมดในโฟลเดอร์ ให้กดปุ่ม Windows กับปุ่ม R ครับ จะมีหน้าต่างตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ Copy ที่อยู่ของโฟลเดอร์ที่เราจะวางลงในช่องนี้เลยครับ จากนั้นก็ทำการวางไฟล์ที่เรา Copy มาได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนจะไปดูผลการทดสอบ จะพาไปดูสเปคคอมและตั้งค่าเกมที่ใช้ในการทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบว่าแต่ละ preset นั้นแตกต่างกันยังไงครับ ก่อนจะไปรับชม mod ต่อไป ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ mod เกมของเรา และอยากสนับสนุนให้ช่องเติบโตต่อไป ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยครับ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษเช่น คลิปคอนเทนต์เฉพาะสมาชิก และสิทธิ์เข้ากลุ่ม Discord เอาไว้พูดคุยแบ่งปันหรือช่วยกันแก้ปัญหาการลง mod ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกการสนับสนุนครับสำหรับวิธีการเปิด Frame Gen นะครับ ให้เราเข้ามาแก้ไฟล์ mod ของเรา ในไฟล์ที่ชื่อ Engine นะครับ ให้หาหัวข้อที่ชื่อว่า เอ เอ็ม ดี ครับ และพิมพ์หรือวางข้อความนี้ลงไปใต้นี้เลยครับ จากนั้นทำการเซฟ โดยใช้ชื่อเดิมและใส่ .ini เข้าไปด้วยครับ จากนั้นเราจะได้ไฟล์ที่เราแก้ไขมาครับ เสร็จแล้วให้ทำการตั้งค่าไฟล์ให้เป็น read only ครับ จากนั้นให้ทำการก๊อปไฟล์นี้ ไปวางในโฟลเดอร์ที่เราลงตัว mod ไว้นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธี Boost Frame Rate ที่เรามาแนะนำในวันนี้ ก็หวังว่าวิธีนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับผมผมคิดว่าถ้าอยากได้ frame rate เพิ่มขึ้น แต่ไม่อยากให้คุณภาพของตัวภาพเกมลดลง แนะนำให้ใช้ Preset ไม่ต่ำกว่า balance นะครับ จะยังได้คุณภาพคงที่อยู่ และได้ frame rate เพิ่มขึ้นด้วย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป mod เกมใหม่ๆ จากช่อง ModGame Station ของเราครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ